คนหมายเลขเจ็ดนะคะ คุณต้องอดทน เพียรพยายาม เข้มแข็ง หนักแน่น คุณจะสำเร็จได้ คุณก็ต้องแบบโอ้หนักพอดูนะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่เกินตัว การทำงานเกินอายุนะคะ พูดจาผงผางตรงไปตรงมา บางครั้งนะคะ คุณน่ะพูดตรง ไม่ได้ว่าใคร แต่ด้วยน้ำเสียงคำพูดที่คุณเป็นคนตรง ปากกับใจตรงกันเป๊ะ คิดยังไงพูดออกไปอย่างนั้นพูดแบบนั้นอย่างเงี้ยค่ะ มันจึงทำให้คุณนะคะดูเหมือนคนไม่รักษาน้ำใจคนอื่น ทั้งๆที่คุณไม่ได้เป็นคนแบบนั้นนะคะ เป็นคนที่อมทุกข์ ชีวิตมีอุปสรรค ยุ่งเหยิงบ่อยนะคะ เป็นแหล่งรวบรวมปัญหาของผู้อื่น จริงๆข้อดีนะคะ เป็นคนที่ผงผาง ผงผางก็คือแบบทำอะไรเร็ว ตัดสินใจเร็ว ทำเร็ว พูดเร็ว แล้วพูดไปแล้ว คิดว่าตัวเองพูดถูกแล้ว พอคนอื่นบอกคุณจะไม่เลย คุณจะคิดว่าฉันถูกอ่ะ ฉันไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนอ่ะ ฉันพูดแบบแบบเนี้ย ใจฉันเป็นยังไง ปากฉันจะพูดแบบนั้น ซึ่งมันจะทำให้คนฟังอะค่ะ รู้สึกว่าคุณขัดแย้งกับเขา ซึ่งจริงๆแล้วคุณกลับไม่ได้รู้สึกแบบนั้น กลับไม่ได้รู้สึกว่า เอ้ย ฉันผิดนะ อุ้ยฉันขอโทษนะ ไม่มี เขาจะรู้สึกแค่ว่า ฉันพูดตรง ฉันพูดจริง ฉันไม่ได้ว่าเธอเลยนะ แต่ฉันพูดความจริง อย่างเงี้ยค่ะ เขามีความคิดกับคำพูดเขาอะค่ะ จะไม่ขัดแย้งกันเลย เข้าใจเนาะ แต่คนอื่นนะคะ ที่อยู่ภายนอกที่สนทนากับเขาอะค่ะ จะเข้าใจว่าสิ่งที่เขาพูดหรือทำเป็นการขัดแย้งกับคนอื่น ซึ่งจริงแล้วไม่ แต่ด้วยความที่เขาอะค่ะ เป็นคนชัดเจนอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ฉันตัดสินใจแบบนี้ ฉันฟันเลย เพราะฉันชอบแบบนี้ ฉัน ฉันจะเอาแบบนี้ แต่ถ้าคนอื่นบอกไม่ดี คือเขาไม่ได้ เราไม่ได้สนว่าดีไม่ดีสำหรับใครอะไรแบบนี้นะคะ แล้วหมายเลขเจ็ดจะเป็นศูนย์รวมของความทุกข์ของคนอื่น คุณจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเล่าความทุกข์ให้ใครฟัง เหมือนแบบ พอเล่าแล้วไม่เห็นเกิดประโยชน์อะไรเลย เล่าแล้วไม่เห็นช่วยอะไรได้เลย แต่ คุณกลับเป็นคนที่ คนนั้นมีปัญหา คนนี้มีปัญหา ก็จะไปช่วยแก้ ก็จะไปยื่นมือช่วย ก็จะแบบนะ เออ เพราะฉะนั้นคุณต้องหาเหตุแห่งบุญให้เยอะค่ะ การทำบุญไม่จำเป็นต้องใช้เงินก็มีนะคะ ทำหน้าให้ยิ้ม พูดจาให้แบบว่าดีขึ้น หรือว่าสวดมนต์นั่งสมาธิ หรือว่าทำอะไรด้วยจิตใจที่เบิกบาน ก็ไม่ใช่เลขเสียหรอกค่ะ แต่ว่ามันเป็นเลขที่ต้องเป็นคนที่มีความอดทนสูงกว่าทุกเลข พยายามกว่าคนทุกเลข อยากประสบความสำเร็จต้องอดทนและพยายามกว่าคนทุกเลข ถ้าคุณไม่มีความอดทนหรือความพยายาม คุณจะไม่รู้จักคำว่าความสำเร็จ แสดงว่าในเมื่อเราดวงเราเป็นแบบนี้ เราก็ต้องอดทนและพยายาม มันจะยากกว่าคนอื่นสักเท่าไหร่เชียวนะคะ ถ้าเรารู้แหล่ง วิธีการหาพลังงานเข้ามานะ มาเติมเต็ม เราก็จะสำเร็จแบบง่ายๆได้แบบนี้นะคะ